สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นะคะ ฝนที่กาฬสินธุ์เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนเลยนะคะ เช้านี้เพิ่งหยุดนะคะ แต่ก็ยังครึ้มอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวสักพักน่าจะตกลงมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ เช้านี้พี่ดำใหญ่ พี่สไปซ์ น้องโค้ก แล้วก็แม่ขาว มากินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนเดี๋ยวสักพักหนึ่งครูตั๊กจะเอาข้าวไปให้น้องเป๊ปซี่กับน้องมิลินดานะคะ ตอนนี้แม่ขาววิ่งมากินกับคุณครูตั๊กก่อนนะคะ แม่ดำเล็กยังไม่ตื่นนะคะ ทุกคน เช้านี้เจอแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ พี่ขาว เมื่อสักครู่นี้เป๊ปซี่กับมิลินดาวิ่งมาตรงนี้นะคะ ทุกคน ตรงท่อระบายน้ำนี่นะคะ วิ่งตามแม่ขาวมาแล้วก็วิ่งกลับไปนะคะ ยังกลัวครูตั๊กอยู่เลยนะคะ เห็นทั้งสองตัวเลยนะคะ เริ่มวิ่งตามแม่มาแล้ว แต่ยังไม่กล้าขึ้นมาหาคุณครูตั๊กนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครูตั๊กจะยกชามข้าวไปให้เด็กๆกินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวให้กลุ่มนี้กินกันก่อนนะคะ วันนี้มีตับต้มด้วยนะคะ ไม่ได้ปรุงเครื่องนะคะ แบ่งของพี่เสือมาให้ หลังจากเด็กๆกลุ่มนี้กินข้าวเสร็จครูตั๊กจะออกไปหาเสือหนึ่ง กับแพนด้าที่ขนส่งต่อนะคะ เมื่อวานพี่ดำใหญ่ไม่ยอมมากินข้าวเช้าเลยนะคะ น่าจะตื่นสายนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลย เดี๋ยวรอแม่ขาวกินเสร็จแล้วครูตั๊กจะเพิ่มข้าวใส่จานแม่ขาว แล้วก็เอาข้าวไปให้เป๊ปซี่กับ มิลินดากินนะคะ ต้องค่อยๆไปทีละกลุ่มนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเป๊ปซี่กับมิลินดาถึงจะกล้าวิ่งมากินกับคุณครูตั๊กที่นี่นะคะ ดำใหญ่อร่อยไหมลูก อาหารเม็ดหมดก่อนเดี๋ยวแม่เติมอาหารเม็ดให้ สไปซ์ยังกินอยู่เลยโค้กมาสิลูกโค้ก ไปกินข้าวสไปซ์ แม่ขาววิ่งไปหาลูกโอ้มาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนนี่ค่ะมาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนอุ้ยครูตั๊กขนลุกค่ะ เป๊ปซี่มิลินดามากินข้าวลูก เป๊ปซี่มิลินดามากินข้าวแม่จะเพิ่มข้าวให้ เมียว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 ทุกคนคะเดี๋ยวครูตั๊กซูมนะคะ อุ้ยวิ่งตามมาแล้วนะคะทุกคน มากินข้าวลูกมากินข้าว มิลินดานะคะมิลินดา เดี๋ยวแม่เพิ่มข้าวให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนครูตั๊กเอา ข้าวใส่ชามให้น้องก่อนนะคะ ทุกคนครับ มิลินดากับเป๊ปซี่กินข้าวอยู่ตอนนี้อยู่ท้ายรถยนต์คุณครูตั๊กนะคะ ดีใจมากเลยวันนี้ไม่ต้องกินอยู่บนหลังคาแล้วนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กไม่ไปใกล้น้องนะคะ กลัวน้องจะวิ่งหนีนะคะ กว่าจะหลอกล่อมาได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้กระดึบกระดึบเข้ามาบริเวณหน้าห้องเรียนนะคะ ตอนนี้ครูตั๊ก ถ่ายคลิปอยู่บนหน้าระเบียงห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เด็กๆทั้งกินทั้งระแวง มองซ้ายมองขวาแต่มีแม่ขาวเป็นยามเฝ้าให้นะคะ เด็กๆดูจะตื่นเต้นมากเลย เป๊ปซี่กับมิลินดาเอาเท้าหน้านะคะ เข้าไปเหยียบในข้าวเลยนะคะ ทุกคน แม่ขาวคอยระวังภัยให้ลูกอยู่นะคะ ตอนนี้ดีนะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เด็กๆจะวิ่งหนีเลยนะคะ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยนะคะ ตอนนี้ดำใหญ่โค้กแล้วก็สไปซ์อยู่หลังครูตั๊กนะคะ โอ้อยากได้ภาพนี้มากๆเลย เดี๋ยวเด็กๆกินตรงนี้เสร็จครูตั๊กก็จะไปหาเสือหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะถ่ายคลิปให้ดูต่อกันเลย โอ้น่ารักมากเลย กว่าจะได้รูปนี้ไม่ใช่ง่ายนะคะ <laughs> เก่งนะคะ ตอนนี้มิลินดาเริ่มเก่งเหมือนเป๊ปซี่แล้ว ดำใหญ่อย่าไปยุ่งกับน้อง ดำใหญ่น้องจะตกใจ นี่ค่ะ ให้เห็นเลยนะคะ ว่าคุณตั๊กอยู่บนบ้านนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปข้างบนหลังคาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยๆฝึกน้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องกินข้าวสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนพี่ดำใหญ่มานั่งดูน้องกินข้าวนั่นน้องของหนูนะลูกดำใหญ่ก็เกิดมาจากท้องแม่ขาวไงลูก นั่นน้องแท้ๆของหนูเลยนะนี่แม่ขาวกินต่อแล้วนะคะ ทุกคน อ้าวเป๊ปซี่วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตกใจเสียงนกมั้งคะทุกคน เสียงอีกานะคะ ดำใหญ่ดูน้องหนูเหรอลูกหนูเล่นกับน้องหนูหรือยัง หนูเป็นรุ่นแรกที่ออกมาจากท้องแม่ขาวไงลูก นี่ค่ะขาวตอนนี้ขาวกินข้าวต่อนะคะ มิลินดานั่งอยู่ข้างหลัง เป๊ปซี่วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเข้าห้องเก็บของแล้วนะคะ เป๊ปซี่เขาเคยกินแต่อยู่บนหลังคานะคะครูตั๊กเกรงใจเขานะคะเพราะว่าไม่ใช่เขตบริเวณบ้านคุณครูตั๊กนะคะ ถือชามข้าวไปวางไว้ให้แล้วก็แบบ วางไว้บนหลังคาเขาแล้วก็เกรงใจนะคะ แต่วันไหนที่เด็กไม่วิ่งมาอย่างนี้เราก็ต้องนะเป๊ปซี่กำลังเดินมาค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหมคะตัวเล็กๆขวามือนะคะ เป๊ปซี่มากินข้าวลูก เดี๋ยวซูมให้ดูเป๊ปซี่อ่ะเดินวิ่งมาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วตกใจนะคะน้องตกใจ นี่คือความน่ารักของเด็กๆนะคะ ตอนนี้น้องๆได้กินข้าวเช้าและเย็นกับคุณครูตั๊กนะคะ ดำใหญ่อย่าส่งเสียงน้องจะตกใจ ตัวเองเป็นพี่รุ่นแรกเลยนะเนี่ย ค่ะทุกคนคะยังไงเดี๋ยวครูตั๊กปล่อยให้เป๊ปซี่มิลินดากับแม่ขาวอยู่ด้วยกันมุมนี้ก่อนคุณครูตั๊กขอตัวไปหาเสือหนึ่งที่ขนส่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปที่ขนส่งกันต่อเลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้คุณครูตั๊กกำลังจะไปหาพี่เสือหนึ่งนะคะ นี่คือบรรยากาศ 7:30ที่กาฬสินธุ์นะคะฟ้าครึ้ม ไปหมดเลยนะคะ รถไม่เยอะนะคะวันอาทิตย์ ค่ะตอนนี้ครูตั๊กมาถึงที่ขนส่งแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นพี่เสือหนึ่งเลยนะคะ เมื่อวานวันเสาร์เข้ามาเจอเสือหนึ่งกับสำลีนะคะแต่ไม่เจอแพนด้านะคะ อยู่ไหนนะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอแพนด้าหรือสำลีนะคะ พี่เสือมาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสือ แล้วแพนด้ากับสำลีละลูก แม่ทำ ตับคลุกข้าวมาให้จ้าเอ๋รักรักรักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายเท้ากางเกงเปื้อนหมดเลย เหยียบโคลนมาเหยียบน้ำมาแล้วก็โอ้กางเกงดำพี่เสือเอาเท้าหน้านะ <laughs> เหยียบใส่กางเกงคุณครูตั๊กดำหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กลับไปซักมากินข้าวมา วันนี้ของโปรดหนูด้วยป้าไปกินปะแม่จะรีบกลับไปสอนหนังสือ9 โมงมาลูกมา ค่ะทุกคนคะ วันนี้เป็นตับคลุกข้าวนะคะ มีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำนะคะ ครูตั๊กทำ2อย่างนะคะ เพราะว่าตับเยอะนะคะ วันนี้ แล้วยังทำมาเผื่อสำลีกับ แพนด้าด้วยนะคะ แต่ไม่เห็นเลยเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่เห็นสำลีกับแพนด้าอดกินเลยวันนี้ แต่ว่าถ้าขากลับเจอเขาข้างทางก็จะเอาให้น้องนะคะ พี่เสือรีบกินลูก วันนี้ครูตั๊กมีสอน9โมงเช้าถึงบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องกลับไป อาบน้ำเปลี่ยนชุดกางเกงเลอะเลยนะคะ นี่ค่ะดูรอยเท้าพี่เสือเมื่อสักครู่นี่ค่ะ นี่ค่ะกางเกงคุณครูตั๊กสีครีม <laughs> ผลงานพี่เสือมากินข้าวลูก ดีนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะทุกคน แต่คิดว่าอีกสักพักหนึ่งช่วงครูตั๊กสอนหนังสือน่าจะตกลงมาอีกนะคะ แล้วก็ตกทั้งวันนะคะ คิดถึงสำลีกับแพนด้าจังเลย <laughs> แต่เมื่อวานสำลีได้กินข้าวด้วยนะคะ ช่วงนี้ครูตั๊กจะมาหาพี่เสือตอนเช้าก่อนเริ่มสอนนะคะ เพราะว่ามาช่วงบ่ายและเย็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนตกตลอดนะคะ ต้องมาเช้าแบบนี้เลยนะคะ เงียบดีนะคะทุกคน เงียบมากเลย ช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์2สัปดาห์ที่ผ่านมาครูตั๊กก็มาหาพี่เสือสัปดาห์ละ3วันนะคะ ที่เราหยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ มาหา ครบเลยนะคะ ถ้ามีวันหยุดแบบนี้นะคะ ตอนนี้พี่เสือเลือกที่จะกิน ข้าวคลุกตับนะคะ แบบแห้งนะคะ อีกถุงหนึ่งเป็นแบบน้ำนะคะ เป็นน้ำต้มตับนะคะ ยังไม่กินนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก่อนครูตั๊กออกมาครูตั๊กย้ายชามข้าวของน้องเป๊ปซี่มิรินดาแล้วก็แม่ขาวย้ายมาอยู่ตรงขยับมาทางริมฟุตบาทฝั่งรถยนต์ครูตั๊กนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆวิ่งมากินหรือยังเพราะเมื่อกี้ย้ายมานิดนึงนะคะ กลัวทางโค้งแล้วรถจะชน ก็เลยค่อยออกมาหาพี่เสือหนึ่งเดี๋ยวจะกลับไปดูนะคะ ถ้าชามหมด ก็คือ แต่ว่าน้องวิ่งมากินนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆฝึกให้วิ่งมาหาคุณครูตั๊กนะคะ วันนี้ได้ภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากหลายมุมด้วยกันนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขกับการพักผ่อนวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ส่วนครูตั๊กไม่ว่าจะเป็นวันไหนนะคะ ทั้ง7วันครูตั๊กทำงานทุกวันนะคะ นานๆถึงจะได้หยุดสักครั้งหนึ่งนะคะ เวลาได้ทำงานเป็นเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะ ของครูตั๊ก เหนื่อยบ้างแต่สนุกนะคะ ดีกว่าอยู่ว่างๆนะคะ โห เสือยังไม่กินต้มตับแบบน้ำเลยอะลูกอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวขากลับแม่จะแวะไปดูบ้านสำลีกับบ้านแพนด้า จะผ่านอยู่นะคะ ขากลับนะคะ ค่ะยังไงคลิปเช้านี้คุณครูตั๊กกับพี่เสือหนึ่งคงต้องลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กต้องขอตัวกลับไปแต่งตัวเตรียมสอนก่อนนะคะ ครูตั๊กลาไปแล้วนะคะ เสือ ลาหน่อยลูก ว้าย <laughs> สวัสดีค่ะ